สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ซ้อมเต้นไปแล้วรอบนึงนะคะ ผู้หญิงเต้นไปประมาณ2รอบเหงื่อได้ออกแล้ว แต่ว่ามีประชุมด่วนจากซ้อนะคะ จากแม่นุช ให้เรียกเข้าห้องประชุมด่วน ก็เลยต้องหยุดซ้อมนะคะ เพื่อที่จะประชุม <sighs> นี่นะน้องฮักแพง กับ <coughs> แดนเซอร์นะคะ เข้าประชุมวันนี้ แล้วก็มีแอดมินพี่แพ็กกับน้องต้นหลิวนะคะ เพิ่นมาอัดคลิปเฮาแล้ว บอกว่าขั้นบ่ใส่ฟิลเตอร์บ่ให้ลง <laughs>
จะเปล่าทายเขาบอก
อ้ายบ่ได้ยิน
ถ่ายไปตัวทีตัวแดดเด้อ
นี่หยังดอกพอคะเนี่ยพิมพิสารนี่
เอาไป
เฮ้ย
แม่พยาบอก
<laughs> เอาเรากล้องหนูคือเป็นเฟดๆทั้งสี่เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดแป๊บนึงนะคะ เอา ให้ฟังน้ำแหน่ให้ฟังน้ำแหน่
แต่วันเขามาสอนเห็นได้หน่อยครบทุกคน
กระเป๋าของพ่อพญาพิมพิสารนะคะ พ่อพญานกเกิบพี่น้องค่ะ หนูมาซ้อมแล้วว่ามื้อนี้ไม่มีซ้อมลำนะคะ แม่พญาวัสัน หนูเพิ่งจะ18อยู่เลยทำไมถึงเรียกแม่พญาล่ะคะ
เผื่อนะเผื่อ
นี่นะคะ เรียกเข้าห้องประชุมด่วน นี่นะคะ มีประชุมด่วนค่ะ บรรยากาศในห้องประชุมนะคะ แก้มอมอื่นนะคะ
อันนี้มาไกลๆนี่อันนี้
น้องเนโน่
น้องกวางอันนี้มานั่งนี่
เนโน่นะคะ อุ้ยเป็นอย่างคืองามแถมบ่แม่นความจริง กล้องหลอกลวง อุ้ยแค่ขี้มูกอีกพี่น้อง <laughs> เหงื่อออกแล้ว <laughs> หมูออกยังมาขึ้น หมูกระทะออกหรือยัง <laughs> ออกแล้วนะคะ หมูกระทะ เดี๋ยวประชุมก่อนนะคะ อันนี้แยกแดนทีมกับแดนวงนะคะ อันนี้คือแดนทีมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
<laughs> อันนั้นแดนทีมหรือเปล่าคะ <laughs> สวัสดีพ่อค่ะ อันนี้ดันแก้มบูดนะคะ
รับทีนี้ทัวร์เราเปิดแบบ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาถ่ายต่อนะคะวังใดนั่นประชุมอยู่ก็เลยได้ stop ไว้นะคะ ตอนนี้ก็เลิกประชุมแล้ว <laughs> ถ่ายคลิปอยู่คือกันค่ะ แอดมินก็จะสัมภาษณ์เรา หนูก็ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อันนี้ก็คือให้พักกินข้าวแล้วนะคะ มาเจอกันอีกทีตอน1 ทุ่มนะคะ พี่น้องคะหนูซื้อไก่ปิ้งมาแล้วไม้ละ10 บาทปิ้งไก่พี่น้องคะแต่ว่าเพิ่นบ่มีข้าวเหนียวขายก็เลยสิไปกินข้าวคั่วค่ะมื้อนี้เอาไก่ปิ้งไปจกข้าวคั่วกินนะคะ มีข้าวเหนียว1 ทุ่มวงหนึ่งก็ซ้อมด้วยวงสองก็ซ้อมด้วยนะคะกลับห้องบ่นี่
สิไปแว่น
ไปใส่
ไปแว่น
เอาดีๆ ต้น ไปใส่ต้น ฮะ <laughs> เนี่ยสมฉายาต้นนะนั่นต้นน้อยนี่ต้นใหญ่
โอ้ย
<laughs>
คนจะไปรถตัด
อ๋อ
นี่ค่ะดาราช่อง7
ช่อง8ช่อง9มิตรผู้ขับแค่ผู้เพิ่งสิกินเข่าวกับไผ่เดี๋ยวเพื่อนโต้รุ่งก็กลับนะคะ
พี่ฟ้าใส่ลงไปด้วย
ไปใส่นี่นางเอกสาว อ๋อ ไป นี่นะคะน้องฟ้าใสผ้าแดนมาใหม่ขับให้มันดีๆนั่นมินิห้อง mini heart ถนน ฟ้าก็คือแม่สวัสดีค่ะ ฟ้าก็เห็นแม่ได้นี่
เนี่ยบ่ใครสำบายแม่
<laughs> อ๋อ นี่นะคะ พี่น้องท้องฟ้ามือนี่หนูซักผ้าตากแล้วเรียบร้อยฝนตกมาเลยต้องไปเก็บผ้านะคะเฮ้ยแล่นกายซื้อๆกับเหม็นบัดนะ <laughs> อย่ากลับมามันเหม็นแล้วหนูบ่มีทางหนีนะคะมันเป็นน้ำพี่น้องค่ะ
ต้องเดินผ่านคนอื่นด้วย
ดูเขาทำร้ายร่างกายหนูตลอดเลยคนเนี้ย
บินเมื่อกี้หนาก็คือแองกี้เบิร์ดอย่ามาใกล้
เอาคือหูอ่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ถ่ายกันไปถ่ายกันมานะคะ
หูอ่ะ
เราเนี่ย
พี่ผึ้งน่ะ
แอดมินน่ะถามหนูว่าไม่ไปเรียนต่อเหรอคะ หนูก็เลยบอกว่าหนูจบปริญญาเอกแล้วค่ะ <laughs> สูงสุดแล้ว
ก็คือแบบ อยากให้เพื่อนเรียนต่อเลยค่ะพี่น้อง
<laughs> ไปต่อคณะอย่างดีคะสาขาอย่างดี
แพทยศาสตร์
<laughs> ฮะจะเป็นหมอนะคะ เป็นหมอลำดีแล้วนะคะ
แป้งผมให้พี่แป้งทดสอบว่าผมเหมือนจริงไหม
เหมือนอะไร
โอ้ยแต่สะบัดซับนี่กับกุยเราพี่น้องค่ะยังเสียให้เขาดมอยู่ <laughs> พี่น้องคะเขาสิทำการสับสองหนู
เจ้านี่
บ่เอาบ่เอา
อยากแต่สิกวนเฮ้านะคะ
คนคือผมนี่อาบน้ำมื้อละ
เอาว่าอีหลีเด้ขั้นบ่หนาหักบ่เป็นตาแก่ง เขาบ่มากวนเด้นี่มาแก่งซุมือกวนซุมือผู้ใดก็ซ้ำมาแก่งแต่ครูเพิ่งแสดงว่า เอาความในใจ
อย่ามัน
บ่
ไปจะบอกสู่ฟัง
บ่อยากฟังเอาความในใจ
คือ เจ้าเป็นคนที่เว้าแบบว่า เว้าแบบ เว้าละเคียงแม่ว่าหินไหม ไปอาบน้ำมื้อละ500เทื่อเจ้ามาว่ากับเหม็นเป็นไปบ่ได้
เวอร์ แต่เทื่อนึงก็ยังยากอยู่สิมาหาร้อยเทื่อหยัง
ไอ้ขอยยอมรับบ่ว่าข่อยเปิดรถเจ้ามื้อเพียงไหน คุณ
อย่าว่ามันบ่เหม็นแล้วไปเปิดเบิ่งบ่เชื่อ
ร ถคันบักใหญ่พี่น้องคันละเป็นล้าน แต่
มั่ว
รักษากินบ่ได้ อันนี้ผมว่าเรื่องจริงครับ FC ผู้พึ่ง
บ่เปิดเข้าไปอาจสิเป็นกลิ่นเจ้าของหรือเปล่า
บ่มีอันผมเปิดเข้าไปตำดังตึ้งแล้ววันนึงคือจังแห้งแลนพันนี่พี่น้องโอ้ยอันผู้ขับคือขับได้ไงผมถามเนี่ยแอมเป็นกินนี่บ่เรื่องไหน
ว่าวัง
มันเป็นกินบักทุเรียนเพิ่นว่า
เขาซื้อหน้าดับกินแล้ว
ทุเรียนบ่
ไปดมไหม
ทุเรียนบ่มันกินนี่ผมจะบอกสู่ฟังมันเป็นกินคนคือจังเทน้ำปลาใส่เบิดขวด
ค่ะ นี่คือความในใจจากเขา
อันนี้บ่ความมั่นใจผมบอกเรื่องจริงอยากให้พี่น้องมาสัมผัสเองครับ เอาผม
การยังว่าดับกินโลดแล้วสื่นแล้วมาดับแล้วพุ่นน่ะหอยวันต้นอยู่พุ่นน่ะ
บ่ดับจังได๋เหม็นโพโลเนาะ ผมสิบอ
เมนพะโลบ่
กสู่ฟัง
บ่อยากฟังแล้วบ่มีเรื่องดีเลย
บ่สิบอกพ่อๆแม่ๆช่องเจ้าว่า มาสัมผัสได้ตัวเจ้าของเอง
โอ้ยยากผู้ใดสิได้ขึ้นรถผู้พึ่งต้องมีบุญดากนะ
แสดงว่าผมบ่มีบุญมื้อนั้น กินมันส่งปุ๊บผมก็เลยออกเลย
แม่นก็ขึ้นไปเพื่อเจ้าของบ่ได้นั่งไง
โอ้
แสดงว่าทำบุญมาบ่ถึงนะคะ
ปั๊มไหมครับปั๊มไหมครับก็แนะนำ
แล้วขออนุญาตถามนะว่าน้ำบ่อาบเป็นหยังคือหน้าใส คนที่เขาอาบน้ำวันละ500รอบอะหน้าเขายังมีสิวเลย
เอิ้นคนสกปรกคนหน้ามีสิวหน้ามีตุ่มมีหยัง
เนี่ยบูบีคนหน้ามีสิว
คือ ดูนี่นี่มีสิวอยู่นี่ คือคน
แต่กล้องไม่โฟกัสเพราะว่า เขามีแค่เสียง
เขา มันสะอาดนะครับจิตใจสะอาดแล้วก็ทุกอย่างก็สะอาดเบิด
ฮะ
แม้กระทั่งตัวผมนี่โค
พี่น้องคะตอนนี้หนูทายอากาศบ่ได้ยินเสียงหยังเลยค่ะ
นอกจาก
ไอ้กี้เบิร์ด เหม็นเน่า
โอ้ยเดือยเอ้ย
แล้วเป็นอย่างโทรศัพท์คือบ่โฟกัสไผจักคน
ขาเด้อผมน่ะขาแน่ อาบน้ำหนังใจในสาผมนี่
เอาไหมเอาไหมสิเฮ็ดหยัง
อย่า
เอาหัวฟาดเลย
ว่าเป็นทาง
หัวฟาดปากเนี่ย
นกหูโป่งเลย
นักเลงของแท้นะคะ
เขายังไม่ได้มัด
ผู้พึ่งกัน
ฟ้าไปบ่ต้องมันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เขาจะขึ้นนี้
เจ้าใครอยากว่าไก่เจะของเขาสิย่างไปพุ่นน่ะ
ยินบ่ มันเบิดยุคมีเหาแล้วไม่เพิ่งเหามันไปแล้ว
นี่นะคะ มีการเตรียมเวทีเมื่อนี้วงสองตอนทุ่มหนึ่งเสร็จยัง
โยโยโย ลมมันมากจะมาเอา
<laughs> วงสองสีซ้อมอยู่นี่นะคะ วงหนึ่งสีซ้อมอยู่นี่ เพราะว่าซ้อมชนกันนะคะ
เฮ้ย ฮอดเฮ้ย งอนมา
ผม มาหนาว ไม่ว่า พพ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 พมาหนาว
อันนี้กินบ่บันไดบ่ซ้ำคนเสือแดง
โอ้ยว่าแต่ผู้อื่นอ่ะกินเจ้าของอ่ะนะ กินเขาออกว่าเหรอ
เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ เป็นแดนคนลุมนะคะ ตรงนี้เราต้องถอยออกห่าง เขตอันตราย จบคลิปให้นะ จบคลิปให้นะ
พอกันไหมมือไหมครับ
วันนี้
เป็นบ้าเนาะ
ขอให้พี่น้องทุกท่าน พบกับความโชคดี พี่น้อง FC สองผู้เพอ
โอ้ยมันมาได้ยินปิดคลิปให้นะ
สำหรับคลิปนี้เอาไปสำหรับครับขอบคุณครับ